หลวงปู่ตื้อเก่งทั้งฤทธิ์อภิญญาในบรรดาศิษย์ของหลวงปู่มั่น อิทธิฤทธิ์หลวงปู่ตื้อ ศิษย์ของหลวงปู่มั่น หลวงปู่ตื้อท่านเก่งทั้งฤทธิ์อภิญญา และเก่งทางสอนคน ในบรรดาศิษย์ของหลวงปู่มั่น พระที่มีฤทธิ์มากคือหลวงปู่ตื้อและท่านพ่อลีวัดอโศการาม สมัยที่หลวงปู่มั่นอยู่เชียงใหม่ หลวงปู่ตื้อก็อยู่สำนักเดียวกับท่าน อาจอยู่ป่าหรือที่ไหนสักแห่ง ขณะนั้นพระสี่ถึงห้ารูปกำลังย้อมจีวร กำลังต้มแก่นขนุนจนน้ำเดือดพล่าน หลวงปู่ตื้ออยู่ที่นั่นด้วย มีพระรูปหนึ่งถามว่าเขาว่าท่านตื้อมีฤทธิ์อย่างไร หลวงปู่ตื้อได้ฟังดังนั้น จึงล้วงมือลงไปในหม้อที่เดือดพล่าน แต่มือท่านไม่เป็นอะไร อีกคราวหนึ่งเป็นช่วงฤดูหนาว พระภิกษุนั้นผิงไฟแก้หนาวกันอยู่ เพราะในทางเชียงใหม่โดยเฉพาะตอนบนยอดดอยนั้น จะหนาวขนาดไหนคงไม่ต้องบรรยาย ขณะนั้นหลวงปู่ตื้อและเพื่อนกำลังเหลาซี่กลด มีหลายท่านเห็นหลวงปู่ตื้อยื่นแข้งเข้าไปในเปลวไฟ ไฟไหม้ขนหน้าแข้งสั้น เหตุเพราะขนหน้าแข้งท่านยาวรุงรังเกินไปท่านรำคาญ จะโกนก็เสียเวลาเลยเผาไฟทั้งแข้ง แต่แข้งท่านไม่เป็นอะไร เรียกว่าท่านสามารถบังคับได้ว่าให้ไฟไหม้ส่วนไหน เรื่องนี้หลวงปู่บานบอกว่าได้ยินหลวงปู่ฟั่น หลวงปู่แหวน และหลวงปู่เทศ เป็นผู้เล่า เพราะท่านเหล่านั้นเป็นสหธรรมิกรุ่นเดียวกัน คือเป็นศิษย์ผู้ใหญ่ของหลวงปู่มั่นอยู่เชียงใหม่ หลวงปู่ตื้อ แต่แรกท่านบวชในฝ่ายมหานิกาย เป็นศิษย์พระอาจารย์คาน หรืออุปชาคานวัดโพชัย อำเภอท่าอุเทน ความเก่งของท่านพ่อลี ท่านพ่อลีคงมีเรื่องเล่าลือทางความเก่งของท่านมากมาย แต่เล่าเท่าที่ได้ยินจากหลวงปู่บาน ท่านว่าครั้งหนึ่ง ท่านพ่อลีไปธุดงค์ในป่ากับพระภิกษุสามเณรหลายรูป สถานที่แห่งนั้นแห้งแล้งมาก พระเณรจึงช่วยกันแสวงหาแหล่งน้ำจนเหนื่อยอ่อน จนในที่สุดท่านพ่อลีบอกว่ารอสักครู่ แล้วท่านก็หายเข้าไปในโขดหินที่มีพุ่มไม้บังอยู่ สักครู่ท่านก็เรียกพระเณรเข้าไป ปรากฏว่าน้ำไหลออกมาในจุดที่ท่านเข้าไปมากมาย จึงพากันดื่มกินและอาบเสีย จนเป็นที่พึงพอใจของทุกองค์ คนเก่งคุยกันก่อนที่ท่านพ่อลีจะมรณภาพเพียงวันเดียว พระเณรที่อยู่กับหลวงปู่ตื้อที่วัดหลวงปู่ตื้อแม่แตงเชียงใหม่ ได้ยินท่านนั่งคุยกับใครอยู่ แต่มองไม่เห็นใคร ท่านนั่งคุยอยู่คนเดียว หลังจากเลิกคุย แล้วท่านเล่าให้ลูกศิษย์ฟังว่า คุยกับท่านอาจารย์ลี วัดอโศการาม เขาบอกว่าวันพรุ่งนี้เขาจะตายแล้ว เขาจึงบอกลา ปรากฏว่าวันต่อมาท่านพ่อลีก็มรณภาพจริง จึงเป็นเรื่องที่เชื่อถือได้ว่าท่านรู้จริงเห็นจริง